กอไก่อ่ะ
กอไก่ขอไข่
ขอไข่
ขอควาย
ขอขวด
ขอควาย
ขอควาย
คอคน
คอคน
ฮาคัง
คอระฆัง
งางู
งองู
จอจาน
จอจาน
ชาชิง
ชอชิง
ชาช้าง
ชอช้าง
ชอโช
ซอโซ่
ชอชื่อ
ชอเชอ
ยอหญิง
ยอหญิง
ชอตา
ทอชฎา
ดาตัก
ตอจักร
คาผา
ฐอฐาน
โคโค
พนามณโฑ
ข้าเข้า
ทอผู้เฒ่า
นาเน
นอเณร
เดเด็ก
ดอเด็ก
ตอเต่า
ตอเต่า
ชาถุง
ถอถุง
ทหาร
ทอทหาร
อดโทโฮม
ทอทง
นอหนู
นอหนู
ใบไม้
บอใบไม้
ปาปา
ปอปลา
หาพึ่ง
หอผึ้ง
ฝาฝา
ฝอฝา
คาคา
ทอพาน อะไรต่อคะคุณครูพอพานแล้วอะไรต่อคะ
ฟอฟัน
ฟอฟัน
ชาเข้า
เฮาเฮา อะไร
มาม่า
ออม้า
ยายักษ์
ยอยักษ์
ยาเรือ
ยอเยือ
ยายิง
ยอยิง
วาแหวน
วอแหวน
ชาตา
ทอยา
ชาสี
หอหี
ชาเสือ
ชอเสือ
ชาชี
หอหีบ
ชาตา
ชอจุฬา
อาอาง
ออ่าง
อาฮู
ฮอฮูก เย้ตบมือให้นักเรียนหน่อยคุณครู เอ้เก่งมากฮะ
ถ้าแต่ว่า
วันนี้เป็นไร
เป็นเขียนกอไก่
เอายังเขียนให้พ่อเป็นใคร
ไม่ใช่พอห้าพอห้าเป็นที่นักเรียนอีกแล้วก็ห้าเป็นที่นักเรียนห้าเป็นที่นักเรียน B
โอเค A
B
B
C
C
D
D
E
E
F
F
G
G
H
H
I
I
J
J
K
K
L
L
M
M
P
เออ M แล้วก็อะไรคุณครูข้ามหรือเปล่า M แล้วก็อะไร
N
M แล้วก็ N ถูกต้อง ต่อไปอะไรคะ
O
O
P
P
Q
Q
R
R
S
S
T
T คุณครูหันหน้ามาทางนักเรียนหน่อยสิคะ
U
U
V
V
W
W
X
X
Y
Y
C
C เอาตบมือให้นักเรียนหน่อยคุณครูตบมือหน่อยเก่งมาก
ต่อไปสัปดาห์มือไม่7 วันเอาว่า7 วันมันรอดเลย
สัปดาห์หนึ่งมี7 วันมีวันอะไรบ้างคะ
สัปดาห์มือไม่7 วันเอาว่า7 วันเอาว่า7 1 2 3 5 8 8 9เขาว่าใจจะนี้เสียยังเราชอบฉันชี7 วัน วันอาทิตย์สีแดง
หันหน้ามาทางนักเรียนหน่อยที่คุณครู
สีเหลืองเราจะให้เชียงเราไม่หยุดวันอยู่ด้วยเชียงข้างโยนไป วันอาทิตย์สีส้ม วันศุกร์สีฟ้าทั้งข้างสีม่วงแล้ว ไม่ใช่ว่าสีม่วง สีม่วง
เออค่ะอาสอนนะเขียนหนึ่งวันอะไรนะ
สีแดง
หนึ่งสีแดงวันอะไรคะลูกไปอะไรวันอะไรคะคุณครู สีแดงวันอะไร สีเหลืองสีเหลืองวันอะไรอะ
มันไม่ สีชมพู
สีชมพู สีอะไร
สีเขียว
สีเขียว โอ้อะไรเนี่ย
สีฟ้า
สีฟ้าอ่ะสีแฉกหรือเปล่า
สีส้ม
สีส้ม
สี ม่วง
สีฟ้าอะไร
สีฟ้า
สีฟ้า
แล้วก็สีม่วง
และสีม่วงโอเคสีแดงวันอะไร
สี
สีแดงวันอะไรคะคุณครู
ไม่ใช่ค่ะพี่นักเรียนสีแดงเป็น7 วัน
โอเคเป็น7 วัน หนึ่งวันอาทิตย์
สีแดง
สองจันทร์สี
เหลือง
เหลืองสามวันอังคาร
สีชมพู
สี่วันพุธ
สี
สี
เขียว
ห้าวันพฤหัสบดี
สีส้ม
เอ๊ะ ไม่ใช่สีแฉกนะ
สีส้ม
สีส้มหกวันศุกร์สี
ฟ้า
เจ็ดวันเสาร์สี
ม่วง
เก่งมากคุณครูเก่งมากเลยอีกทีได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วเหรอ
ไปสี
ระบายสีเหรอคะ
ระบายสี
หนึ่งวันอาทิตย์สีอะไรนะ
ไม่ใช่ไอ้ก็ไม่ต้องเขียน
หนึ่งวันอาทิตย์สี
แดง
แดง สองวันจันทร์สี
เขียวอีชี
นี่ไงของวันจันทร์สี
เหลือง
เหลือง สามวันอังคารสี
ชมพู
ชมพู สี่วันพุธสี
เขียว
เขียว ห้าวันพฤหัสบดี
สีส้ม
สีส้ม หกวันศุกร์สี
ฟ้า
ศุกร์สีฟ้า เจ็ดวันเสาร์สี
ม่วง
ม่วง ถูกไหมคะคุณครูลองดูซิถูกไหม
ไม่ถูก
ถูกไหม
ถูกเราจะไปสีดำจ้ะ
อันนี้ระบายทำไมอ่ะ
เราจะไป เราจะไปสีดำ
ระบายสีน้ำตาลเหรอ
ประตู และประตู ประตู ประตู
อันนี้คุณครูวาดอะไรคะ
ประ
อะ
ตู
คุณครูวาดอะไรอ่ะ
คนครูวาดประตู ประตูตู้เค้ก แล้วก็ประตู โอ้โห ประตู ประตู ประตู
อันนี้วาดอะไรนะคะ ประตู
ประตู
ประตูอะไรอ่ะ
ประตู
นี่ประตูอะไรนะ
ขีด
ประตูขีด
ขีด เห็นไหมกาบาบา
กากบาทเหรอ เสร็จหรือยังคะ มาดูผลงานสิคุณครูวาดอะไรนะเนี่ย
ก็กาบาบาอยู่ค่ะ
วาดกากบาทเหรอคะ
ค่ะ ให้เขาจะไปสิ
ก็รอคุณครูอยู่ไงให้คุณครูวาดก่อนให้คุณครูระบายก่อน โอเคไหมคะ
โอเค
งั้นคุณครูวาดเสร็จก่อน โอ้โหอันนี้คุณครูวาดอะไรอะ
ไอ้วาดดู ใหญ่
วาดอะไรก็ไม่รู้เลย
นี่กากบาก กากบาก
กากบาทเหรอ
เจ๊ก็ สีระบายสี
ค่ะ
สีแดง
สีแดงเหรอ
ใช่ โอเค แกก็สีชมพู แล้วก็สี คุณครูค่ะ
คุณครูทำหักไหนดูสิ โอ้คุณครูทำสีหักอะอย่างนี้ต้องโดนตีไหม
ไปดู
ไม่โดนเหรอทำไมไม่โดนอะคุณครูอะ
ไปแต่ตัวที่เราเตียตี
เดี๋ยวที่เรียนจี
แม่ไปยัง ว่า
โอเค เสร็จหรือยังคะลูก ไม่เสร็จหรือยังคะคุณครู
ยัง จิต ยก
ลบเหรอ
ยกไม่ออก มันยกไม่ออก
อ๋อ
นี่ก็สี ฟ้า สบาย สบาย เอ๊ะสี น้ำตาล
นิ้วจานเหรอ
ใช่
อืมสวยจังเลยอะคุณครูทำอะ คุณครูเก่งจังเลยอะ คุณครูใจดีไหมคะ
ใจดี
ใจดีมากไหม
ใจดีมาก
ชื่อคุณครูอะไรนะ
ชื่อคุณครูอ่อน
ชื่อคุณครูออย
แล้วก็ สี ยิงชอ
อันนั้นปากกาครับลูก
เอาปากกาอย่าไว้ปากกาสิ
ปากกาไว้เขียนนะ
ไม่ เอาปากกาเอาไว้ใช่เขียนเอาไว้เอายาบายสี
อืม
สี ยาบายสองชื่อ
ไหนขอดูผลงานของคุณครูหน่อยครับยกขึ้นหน่อย ไหนผลงานคุณครู โอ้สวยมากเลยไหนขอดูอีกทีขอดูอีกทีดูผลงานของคุณครูอีกทีสิ โอ้โห สวยมากเลย
วันนี้ไม่สวย
อันนี้ไม่สวยใช่เดี๋ยวขอดูผลงานที่เสร็จแล้วหน่อย ด้านที่สวย โอ้โหเก่งมากบ๊ายบายหน่อย
บาย
บาย